ประกวดนางสาวไทยปีนี้ครับผม
ก็ปีนี้ก็ยิ่งใหญ่เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาแต่จะมีความพิเศษเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเก็บตัวและที่สำคัญปีนี้พวกเราก็มีความภาคภูมิใจที่ได้แสดงออกถึงการน้อม จงรักภักดีในพระมหากรุณาธิคุณของพระพันปีหลวงของพวกเรานะคะดังนั้นธีมงานของเราก็คือ Inspired by Queen Mother ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่พวกเรา รู้สึก อยากจะทำต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ
การเก็บตัวปีนี้เป็นจังหวัดจัดที่จังหวัดตรัง
ใช่ค่ะจังหวัดตรังเป็นเจ้าภาพค่ะวันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการอยู่ที่นี่แล้ว
จะมี กิจกรรมอะไรพิเศษบ้างครับ
ครับก็ในส่วนที่ เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับคือสถานที่ท่องเที่ยวของเรานะครับอย่างที่ท่านทราบมาแล้วว่า เกาะกระดานเนี่ยคือเกาะ ที่ขึ้นชื่อนะครับในระดับโลกนะครับซึ่งกองประกวดเองเนี่ยก็ได้คัดเลือกเกาะกระดานนะครับเป็นสถานที่ทำกิจกรรม อีกกิจกรรมหนึ่งใน พื้นที่ของจังหวัดตรังนะครับซึ่ง ก็ท้าทายพอสมควรนะครับเนื่องจากว่า
<laughs> เพราะเราต้องไต่เชือกเข้าไป
เราต้องไต่เชือกไปนะครับหรือว่าเราต้องข้ามทะเลไปนะครับสิ่งสำคัญที่สุดที่จังหวัด ให้ความสำคัญนะครับก็คือในเรื่องของ ความปลอดภัยของคณะ ผู้ประกวดนะครับรวมทั้ง ผู้ติดตามก็ดีนะครับ ทั้งผู้เข้าประกวดก็ดีนะครับเราก็ได้เตรียมความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็น ตำรวจน้ำก็ดีนะครับทางเจ้าท่านะครับหรือว่าทางสตาฟในพื้นที่นะครับเพื่อไม่ให้เกิด ปัญหาในเรื่องของความปลอดภัยนะครับในส่วนของ พื้นที่ความยิ่งใหญ่ซึ่งถือว่า นางสาวไทยเป็นกองประกวดที่ มีอยู่มายืนยาวนะครับก็ในสถานที่ที่จะจัดประกวดเราใช้เวทีกลาง ตรงหอนาฬิกาของจังหวัดตรัง นะครับซึ่งเป็นจุดสำคัญนะครับเป็นจุดศูนย์กลางของจังหวัดเป็นเวทีการประกวดนะครับก็ยิ่งใหญ่หรือไม่ พวกเราต้อง
ต้องชม
เชิญครับเข้าไป จังหวัดตรังนะครับเพื่อไปดูหาดนอกเหนือจากงานของ การประกวดนางสาวไทยแล้วนะครับ ในช่วงดังกล่าวเนื่องจากเราจัดกิจกรรมของ แต่งงานหรือว่าวิวาห์ใต้สมุทร
อันนี้ดังไปทั่วโลกนะ
ด้วยนะครับก็ท่านสามารถที่จะ เดินทางแล้วนะครับได้ ไปเยี่ยมชมนะครับก็เที่ยวงานได้สองงานนะครับไม่ว่าการประกวดนางสาวไทยก็ดีในปี69นะครับแล้วก็วิวาห์ใต้สมุทรด้วยครับก็ขอเชิญชวนนะครับ นักท่องเที่ยว ในจังหวัดก็หนาแน่นอยู่แล้วนะครับนักท่องเที่ยวในระดับประเทศเราก็เชิญชวนแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะทาง TPN Global ก็ ทางกองประกวดนางสาวไทยก็จะได้นำตารางกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นเผื่อพี่น้องทางภาคใต้ที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงกับจังหวัดตรังนะคะจะมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราแล้วก็จะไปเที่ยวด้วยกันนะคะไปเที่ยวที่ตรังและไปรับประทานอาหารให้มันครบ9มื้อต่อวันไปเลยนะคะทางสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธและก็ TPN ก็จะพาพวกเราไปเที่ยวตรังกันปีนี้นะคะ
ครับผม การถ่ายทอดสดการชมวันประกวดยังไงบ้างครับ
ก็วันถ่ายทอดสด ในวัน final นะคะปีนี้เราก็ได้รับเกียรติจากทางโมโนค่ะที่จะมาเป็นผู้ถ่ายทอดนะคะโมโน 29 ก็จะถ่ายทอดสดกิจกรรมต่างๆนะคะเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วก็อาจจะเป็นภาพ unseen ที่ไม่ได้ปรากฏอยู่บนเวทีก็จะได้ปรากฏต่อสายตาท่านผู้ชมในการถ่ายทอดออกไปจากโมโนค่ะ